มาเด้อมาเด้อ มากินสัวบักคอน้ำ มีนี่พาเพื่อนเด้อ
โอ้แต่บ่ขอ
สัวบักคอ บักคอ ยั่วยั่ว บ่มีไหม บ่เอาไหม หนูว่ายั่วยั่ว มามาน้ำลายเลย
ดังเรื่องบ่ได้หยัง
อืม อุ้ยมาเสียบเนี่ย อืม สัวบักคอพี่น้องสัวบักคอ แซ่บหลาย บ่ได้ยำบักคอน่ะ ลืดโลด อืม
อืมสิเบิด
อยู่บ้าน บ่ต้องไปลำไรน้ำ แนวไหน บ่ต้องไปลำไรน้ำโควิด โคบักคอเนี่ยอยู่บ้านเพื่อชาติ กินบักคอ สู้ต่อไป อย่าไปสืบข่าว บ่ดี กินบักคอนี่แซ่บคัก มากินบักคอน้ำมันยายลี่ผ้าเพื่อนนี่ ตัวมันสิไข่ อืม มาโผดมาเหลียแต่มาแสบแต่ อุ้ย
สิบ่ได้จับเกียร์จัดตันไว้บ่
โมโหแล้วบอกกัน <laughs> นี่ยังกะยานะ สู้ๆนี่แก้โควิดนี่ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สู้ต่อไปกินต่อไป หูคอสั้นกินเข้าไป โอ้ย มีแห้งหลายสวงคัก คึมคึมมันนี่คึมแห้ง ยามมื้อเช้าฝนตก เว้นคึม คึมมันมันใหญ่เลี้ยวโลดบาดนี้ โอ้ย สิกินเบิดอยู่บ่เฒ่า หึ เบิดอยู่บ่ เบิดเนาะ ค่อยชูบ่ได้ดอกเหรอ
คือสิหาเชือกผูกต่อไว้
ถ้วยบักใหญ่เนาะ โอ้ยแซ่บก็แซ่บส้มก็ส้ม อืมมันธรรมดาเดียว ทีละหาในหกในอืม โอ้ยเฮีย ตักเอาไหม คุณนะ อืม บักพริกก็บ่กล้ากินหลาย บ่ใส่บักพริก มันเผ็ด ผู้เฒ่ากิน ส่วนที่ละหาใน อืม ครับในหกใน ไม่แห้งครับ โอ้ยแซ่บก็แซ่บ ผมก็สม ไม่แห้งก็ไม่แห้ง
มีหอน้ำเที่ยงด้วย
ฮะ
ขานี้มีหอน้ำเที่ยง
ฮ้อนมื้อนี้บ่บ่แดด แต่เอาครึ้มแต่เอามื้อนี้ อากาศมื้อนี้ ครึ้มครึ้ม คือสิเบิดคือความจะว่าอยู่ อืมถ้วยใหญ่ กินสองตายาย อืม อืม ย่องตักของหวานมาให้แหน่ย่อง กินของหวานบ่านี่ ตักของหวานมาให้แหน่ เอาพูละถ้วยเด้อก็พอมึง เอาบวงมานำพร้อม อืม จะสิเสียบได้ไหมล่ะน้อง บ่คอกันไร กินบ่คอ แก้โควิด
ยังเอาหนึ่ง
หืม
บอกแล้วไม่ขอยของหวานเนี่ยสองถ้วย
เอามาโลด
จนตักก็ไปเป็นสามถ้วย
ยอกตัดมาให้เด้ถ้าสิอยู่
เปิดบวชที่ใจเขาวางอยู่แล้วก็ไป
มุมกล้อง
ฮะ
ข้างหลังขี้เหอะ
เออไม่มีปัญหา ที่หลังอีกเหอะ กอไผ่นะคะกอไผ่ ยั่วยั่วนะพี่น้องยั่วยั่ว อืมของหวานได้นี่ อันนี้คือของหวานได้นี่ ของหวานเขาสุคู่ได้นี่ แล้วก็บักแตงไทยนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้เอาถ้วยมาใส่เด้อ แซ่บเป็ดตะนาย
กินมัน กินส่วมคอใส่กับของหวาน
อืม อืม ส่วนบักคอแล้วก็กินของหวานต่อ ไม่ให้อ้วน ไม่ให้อ้วนสิอยู่ได้วะเนาะ
จำก็หมูตับปลาด้วย
อย่าคืนว่าได้เห็น กินแล้วจะว่าจะไปเฮ็ดเวียกได้นอนอย่างเดียว หิวลูกกิน สมมติลืมมันยังรีบพาเพิ่นบ่มีดอก โลกนี้
ไม่อยากก็ว่ากิน
อืม อืมคือแซ่บแล้ว หวานหอม
บ่อยากก็บ่กิน
อ
บ่กล้าได้นอนืตู้เย็นเข้าไปกินนะ
ม กินซ้ำหัวข้อสั้นกินโลด อย่าไปหิคันมีกินแล้วหิพาวกิน โลกเฮามันบ่คือเก่าเสมอนี่ จักสิตายมื้อใด อันนี้ปัจจุบัน มองบ่เห็นตัวนี่ เดี๋ยวไปอดมัน
บ่แล้ว
มาเด้อมาเด้อ อยู่ไสอยู่ไสก็มา YouTube ยูทูบเบอร์ เบิดสุคนนั่นแหละ เบิดสุคนสิบ่ได้เอ่ยนาม อืม ยั่วๆบักแตงไทย เข้าสู่คู่ บ่อ้วนจะไปไสเนาะ อืม แซ่บไปแล้ว บักข้อก็บ่ถ้วยหนึ่ง
กินหลายบ่ ถ้าเขาบ่ได้หล่นออกไปนะ มันเต็มกึ
<laughs> กินน้ำหยอกกันไปน้ำ
เยี่ยมออกมาได้เนี่ยบ่คอตกปอกออกมาได้
แล้วตายายรีบพาเพื่อนไปแน่นั่นน่ะ ไม่มาแล้ว กิ๊กจ่าเลย
กลางวันสามถ้วยก็มาขอถ้วยนึง มันปวดไป
อ้วนให้มันอยู่ไปบอก
อืม ทั้งนั้นก็บ่ได้ปวดออกว่ามันป้อนเขาได้หน่อย มันเต็มคือ
ไม่ได้พูดอะไรกันเลย เอาถ้วยมาใส่เอาถ้วยมาใส่ของหวานนั่น ที่บอกข้อนี่เสียใจนะเบิดแล้ว บักค้อหมดแล้ว มันแต่ของหวาน อืม กินสั่งกับบ่ได้กินเสียกับบ่อิ่ม ยายลี่นะ อืม หมดแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ของหวานก็สวดถ้วยเบิดแล้ว กดไลค์กดแชร์แม่ยายลีพาเพื่อนในเด้อจ้า พามากินสัวบักค้อ กับของหวาน เดิม ดำทั้งสองอย่าง ยิ้มแห้ง บ่ต้องไปคิดมากแล้วบ่ต้องไปคิดหลาย ต้องไปคิด ว่า โควิดโควัด อยู่ซื่อๆโลด กินคือยายลี่นี่มาเบิ่งยายลี่กินเนี่ยก็มากินน้ำยายลี่นี่ มากินน้ำยายลี่พาเพื่อนนี่ มีแต่แนว เกลี้ยงๆกดไลค์กดแชร์แม่ยายลี่พาเพื่อนแน่ สนับสนุนนำแน่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่ออยากลองเบิ่งซื่อๆดอก ลองเบิง เขาจะแชร์ประสบการณ์ให้เพิ่นหมู่เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งหมู่แล้วก็อยากเบิ่งอยากเบิ่งเจ้าของนำตัว นั่นสิออกทางเก่าละบาด สวัสดีค่ะไหนหมอ ขอโทษเด้อกินอิ่มโพด กดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายลีพาเพลินด้วยค่ะ อัน ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณล่วงหน้า ทุกคน ให้กำลังใจทุกคนเลย กำลังใจสู้ๆไปนำกัน บ่ต้องไป ตกอกตกใจบ่ต้องไปคิดมาก บ่ต้องไปเบิ่งข่าวบ่ต้องไปเสิร์ฟข่าว อิหยังกะยา อยู่ซื่อๆโลด บ่ต้องฮอดซ่า ว่าโควิดมันสิไปฮอดไสอยู่ไสจอดไส สวัสดีค่ะ